อ่ะสวัสดีนะฮะทุกท่าน
ลำซิ่งนะครับ
สวัสดีครับไม่รู้
อยู่ที่บ้านแม่เล็กกระ
อ่า
ดีนะ
ซอยนะฮะ
<coughs> เห็นหรือเปล่าย้อนแสงหรือเปล่าเนาะ
ไม่รู้มีอะไรมาตั้งอยู่ตรงนี้นะตีนี่เหมือนหนังกลางแปลงหรือเปล่าหรือว่าอะไรไม่รู้นะ
มืดๆสักหน่อย นะ มืดๆสักหน่อย เอ๊ะ
หนังกลางแปลงเลยเหรอ
มาปรึกษาหารือกันนะครับผม
ใช่ ไป
ฮะ
ดู
เห็นหรือเปล่า
ปรึกษาหารือพูดคุยกัน
มีอะไรหรือเปล่า
ครับเหมือนหนังกลางแปลงครับตอนนี้
เห็นตัวหนังสือไหม
โอ้ย้อนเนาะ
สวัสดีครับทุกท่านนะ
โอ้มัน
ย้อนจังเลย
มืดได้
อ่า
แต่
ได้อยู่มั้ง
ผมมาเจอมาเจอกับ
ก็ไม่เป็นไรเพิ่มเอา
ท่านนะครับผมจะมี
ช่องในโพธิเนาะแล้วก็หลายๆช่องเนาะ
อืม เห็นไหมเอ่ย
นะวันนี้เราก็
น่าจะเห็นอยู่ ต้องเพิ่มแสงเอา
อืม
อ่
อ่ะ
อะไรเอ่ย
า
เน้นเน้นที่
มีเหมือนหนังกลาง
ต้องมา
กระดาน
แปลงมาเลย
ปรึกษาหารือกันด่วน
เนาะ
อืม
อืม
นะ อ่ะ อยู่อยู่ด้วยกันมันเหงานะ
นะฮะนี่ ผมก็เลยไปคุกเลย
ก็
ฮะ
เอาไป ดีคุณเอง
ต้องปรึกษาหารือกันด่วน
โอ้ผมผมไม่ได้พูดผมพูดไม่เป็น
เนี่ย ผมพูดอยู่เรื่องนี้แหละ
เผื่อเผื่อได้มีอะไรพูดผม
เนี่ย
อย่าง
ผมจะเขิน
เนี่ย
อย่างที่ผมได้แจ้ง ให้ทุกคนได้ทราบเนาะในในไลน์กลุ่มอยู่แล้วล่ะ นะว่างบของเราเนี่ยมัน เหลือเท่าไหร่
โอ้พี่บ่าวสุดยอดมากเลย
ยังไง
สมัยเรียนน่าจะ
เนาะ
เหมือนเออเหมือน
ลบบ่อย
อ่ะ
เหมือนครูเนาะ
ตอนนี้นะฮะ
เหมือนนักวิชาการ
เดี๋ยวผมจะลองเอ่อ เขียนงบให้ทุกคนได้ทราบพร้อมกันเนาะ รวมน้อง เอฟ ซี ทุกช่องด้วยเนาะจะได้รู้ด้วยกัน ว่าตอนนี้เราอาจจะนะครับ อาจจะไม่เสร็จสมบูรณ์ นะบ้านหลังนี้เพราะอะไร
คืออาจอาจจะไม่สวยอาจจะไม่ perfect
ใช่
พี่บ่าวพี่บ่าวไปใกล้ๆหน่อยไม่เห็นฟิล์ม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่เห็นพี่บ่าว
ตัวซื้อมัน
เออ
โอ้
จอจริงกับใบไม้บอก จอจาน
เดี๋ยวผมเป็นแอดมินให้
เนี่ย
อืมนี่
โอ้โหไฟ
อันนี้คืองบของเราทั้งหมด
ห้าพัน
ไม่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 อันนี้คืองบทั้งหมด
ห้าหมื่นหกพัน
ห้าหมื่นหก
รวมรวมทั้งหมดแล้ว
แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทงบทั้งหมดเนาะ
อ๋อ
ในเราใช้จ่ายนะใช้จ่าย
ใช้ไปแล้ว
ใช้ไปแล้ว ใช้ไปแล้วอ่า ห้าศูนย์หนึ่ง หก ห้านี่คือเราใช้ไปแล้ว
ห้าหมื่น
เออ
ห้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
เหลือ
อ่าคงเหลือ
คงเหลือ
เออ
ณตอนนี้
เหลือ หก เจ็ด สามสอง
หกพันเจ็ด
หกหมื่นเจ็ด
อ่า
ร้อยสามสิบสองบาท
หกพันแล้ว เออหกพัน
ยอดคงเหลือ
อืม
นี่คือยอดคงเหลือนะตอนนี้
อืม
อือฮึ
ซึ่ง อ่าผมได้คำนวณดูคร่าวๆเนาะ
อืม
ยอดยอดเงินคงเหลือของเราเนี่ย มันคล้ายๆกับว่ามัน เฉียดฉิวแล้วก็สูสี
อืม
แล้วก็ ถ้าคำนวณจริงๆนะมันอาจจะ
อืม
ขาดหลายอย่างอยู่
มีอะไรบ้างที่ขาด
อืม
อย่างเช่นระบบไฟเราอาจจะอาจจะไม่ได้
อืม
ระบบไฟเราอาจจะไม่ได้แล้วก็ส่วนที่เราคิดเอาไว้เนาะ
แต่ถ้าได้คือเป็นรถไอ้เชล่าลงใช่ไหมบ้านมันจะไม่สวย
ขึ้น อ่า ตอนตอนแรกอ่ะเราจะยิงไม้ฝารอบเลยเนาะ
อืม อ่า
ยิงไม้ฝาเพื่อให้มันสวยงามตามแบบที่เราคิดเอาไว้
อืม
อ่า
อือฮึ
แล้วเรามาดูในส่วนของยอดเงินของเราเนี่ยคราวนี้เนี่ย หกพันเจ็ดร้อยสามสิบสองบาทเนี่ย
อืม
อือฮึ
พอพอ
ลองคำลอง
พอแค่เชรา
ลองคำนวณดูแล้ว มัน
ลองไล่ เอฟ ซี ดูก็ได้ว่าเราขาดอะไรบ้างกี่อย่างนะตอนนี้
เออ
ไม้ฝาเราต้องใช้อีกประมาณร้อยกว่า
เออ
ร้อยกว่าแผ่น
หนึ่งคือไม้ฝา
อืม
น่าจะพอดีเลยเงินตัวนี้ไม่พอจะได้ถ้าถ้าเอาเอาสวยหมดเลยนะ
อือฮึ
อืม
ผมว่านะถ้าสวยหมดเลยก็เอา ยอดนี้น่าจะพอดีจบ
หลักๆอ่ะบ้านบ้านหลังนี้อ่ะตอนนี้ขาดอะไรบ้างนะตอนนี้
ประตูห้องน้ำเราก็ต้องไปซื้ออัน
อืม
เออ
ไอตัวแผ่นนั้นเนาะ
เออ
แผ่นเรียบหรือไม่ถ้าถ้ามันไม่มีจริงเราก็เอาเอาแผ่นที่เรามี
แต่อันนั้นไม่ แต่มันไม่เท่าไหร่มันหนักตัวไฟฟ้ากับไอ้เชล่า
เออ ระบบไฟพวกตู้ไฟสายไฟหลอดไฟอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
มันจะไม่ได้เลย ถ้าถ้าเราไม่ลดสเปคของไม้ฝา
อืม
เออ
เพราะนั้นเราต้องคิดว่าเราต้องเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดแทนไม้ฝาไหม
อ่า เราจะปิดเชล่าเฉพาะด้านหน้านะด้านข้าง
บางส่วน
ส่วนด้านในทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบสมาร์ทบอร์ดเอา
อันนี้เงินเท่านี้มันไม่พออยู่แล้ว ถ้าจะเอาสวยเลยอะ
ไอ้ร้อยกว่าแผ่นเนี่ยมันคิดมาเป็นเงินประมาณเท่าไหร่
ร้อยกว่าแผ่นประมาณร้อยยี่สิบแผ่นประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้ผมคิดหกพันหกพันเท่าไหร่เนี่ยมันจะเหลืออยู่ร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่า
หกพัน
อื
บาทเงินอะ
มงบตัวนี้คือพอเฉพาะเชื้อรา
พอเฉพาะเชล่า
ใช่
แต่ขาดระบบไฟ
นี่คือให้สวยเลย ให้สวยเลย
นี่คือเชื้อเชื้อราทุกทุกจุดเลย
ใช่
ยกเว้นกั้นกลางบอก
ใช่
อืม
กั้นกลางห้องเนาะ
การห้องก็ นิดเดียวนิดเดียวใช่ไหม
อื ม พูดง่ายๆว่าเชื้อราถ้าเอาทั้งหมดอ่ะพออยู่แต่ว่าขาดระบบไฟ
ใช่
อืม
อืม
จริงระบบไฟก็เอาการอยู่เนาะ
เออ เออ
ถ้าทำบ้านตู้ไฟพวกอะไรเงี้ย
ก็ผม
สายไฟ
ตู้ไฟ
ว่าประมาณประมาณ
อย่างเงี้ย
สาย
สี่ห้าพันอ่ะ
อ่าสี่ห้าพันไม่อยู่อะระบบไฟอะ
เออ
อือฮึ
<coughs> แล้วก็ เราปรึกษากันเนาะ
ศึกษาว่าส่วน
อืม
ผมในใจผมว่าถ้ามันไม่ได้ยิงผมอันลดลดตัวนี้ลดตัวนี้ลงเลยนะ
ไหนที่
อืมคือ
ก็เอาที่ได้เฉพาะด้านข้างด้านหน้าเอา
อ่าฮะ
อืม
ด้านในเราก็เปลี่ยนเป็นยิบซ้ำเนาะสมาร์ทบอร์ดหมดเลย
อือฮึใน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการห้องเราข้างหน้าห้องสมาร์ทบอร์ดหมดเลย
ส่วนของ ครับผมเปลี่ยนจากเชื้อ
นะก็จะประหยัดลงมา
เปลี่ยนจากเชื้อราเป็นสมาร์ทบอร์ด
อืม
อืม นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่ได้ไปซื้อไม้ฝาวันนี้
เออ
เป็นเพราะว่า
เออ
คือหนึ่งอ่ะตัวเงินเราอ่ะถ้าผมไปซื้อเนี่ย มันหมดแน่นอนเลย
เนี่ยเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า
เออก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวต้อง
รอปรึกษากันก่อนว่าจะเอายังไง
เออ
อืม
เนาะ เดี๋ยวปรึกษากันหรือไม่ก็เราทำตัวนี้ไปก่อนเรื่อยๆก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยคิดค่อย
เออ
ขึ้นโครงอะไรเสร็จแล้วค่อยว่ากันค่อยพิจารณาหรือว่าดูวัสดุที่มันถูกกว่านี้
อืม อืม
ก็เลยเสาใหญ่สวนไฟกับ
อืม
นั่นแหละเราขึ้นโครงเสร็จถ้ามันจำเป็นต้องไปซื้อถ้างานมันมารออยู่เราก็ต้องไปซื้อ
จะได้
อืม
อืม
ในส่วนของไม้ฝานะเพราะว่ายังไงถ้างบมันพอไม้ฝาเราก็ต้องซื้อไม้ฝามาก่อนส่วน
อืม
อืม
ไฟก็ค่อยว่ากันทีหลังอีกทีนึง
ว่าเนาะ เออ
อืม
<coughs> เอา คือ ก็ เอฟ ซี ก็เป็นว่าจะเอาแบบสวย
ใช่แต่ว่าก็อาจจะต้องแจ้งข่าว
<laughs> ไอ้นั่น
เอฟ ซี ว่าเราอาจจะต้องลดในส่วนของไม้ฝาเชื้อราด้านหน้าห้องเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
เป็นแผ่นแผ่นยิปซัมแทน
อ่าน่าจะได้สักซื้อซื้อได้จะสามสิบสามพันเนาะใช่ไหมเลยก็เป็น
อืม
เป็นระบบไฟไป
อาจไม่พอก็อาจเอาสมาร์ทบอร์ด
เออ
อืม
อาจจะไปใส่แค่ข้างหน้าไหมหรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เออ โอเค
ไปดูเงินไปดูราคาเขาว่ามันได้กี่แผ่น
เออ
ได้เท่านี้มันจะพอได้ยิง แปะข้างหน้าข้างๆได้ไหม
เออ เออ
อืม
เนาะ
โอเคประมาณนั้น
เออ
ว่ายังไง
มันมีอะไรบ้างเนาะต้องใช้ประตูห้องน้ำเนาะบานเนาะ
เอา
บานนี่คือเอาแผ่นนั้นมาทำบ่
เออบานน่าจะน่าจะหนาแล้วสังสีแผ่นเดียวก็โอเคเหล็กเรามียังไง
อ๋อไม่ยากทั้งนั้น
เออ
ก็คือประประตูห้องโถงด้วยประตูห้องโถงก็ยัง
อ่า
ประตูห้องโถงหนึ่งบาน
อ่า
แล้วก็ระบบไฟเนาะหลักๆที่เราขาดอยู่นะตอน
ห้องน้ำหนึ่ง
อ่า
นี้
ไม่ไม่ประตูไอเศษที่เราตัดเรา ต่อกันก็ได้มั้งทำได้
สามารถทำได้เนาะ
เออได้อยู่
อยู่ที่มันตัดเศษเหลือจากหลังคาแล้วก็ทำได้
อืม อ่าฮะ
ไม่มันแผ่นเต็มมีบ้านนะแผ่นเต็มมีอยู่ทำได้อยู่ดู
อยู่
อ๋อแผ่นเต็มบ้านพี่นายมี
เออ
คือ
มีอยู่
อยู่นั้นก็ตัด
มันเป็นแผ่น
ตัดประตูห้องโถงออกไปถ้า
แผ่นลูซิ่งหนา
อ่ามันเป็นแผ่นไฟเบอร์
มันไม่มี อืม
ไม่สังสีมีไหมเหรอ
นะ
มายัง ไอ
ทำสีอ๋อมี
แบบที่ขนมาข้างหน้าเนี่ยนะ
เออนั่นแหละ
อย่างนั้นก็
ทำ
เออ
มี
ประตูเอา
เราเราก็เคลียร์ว่าอันไหนอันไหนมีไม่มีเราตัดออกไปไงมันจะได้ดูว่าเหลืออันไหนอ่า
เราไม่ต้องซื้อเออเราตัด เออเราตัดเลยห้องน้ำกับห้องห้องด้านหลังตัดหมดเลยเราไม่ต้องซื้อเลย
ครับผม
อืม
เรามีแล้วไง
อืม อืม
ก็คือเราจะดัดแปลงเอาลูซิ่งเอาลูซิ่ง
เออ
อืม
เอาหรือไม่ก็เอาเป็น
ใช่ อ่ะใช่
ไฟเบอร์ อ่าแผ่นอลูซิ่งไฟเบอร์เอา
ใช่มันเสียงถึงไม่ดังเนาะ
อือฮึ
อืม
เออ
นี่คือในกรณีที่ มันไม่พอจริงๆ
เออ
ครับผม
เดี๋ยวเราถึงขั้นตอนนั้นก่อนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
อืมนี่คือ
อือฮึอันก็เอาไปทีละขั้นตอนก็ได้
อ่า
เราถึงขั้นตอนไม้ฝาเราก็ไป
อืม
ครับ
ซื้อไม้ฝามาก่อน
อืม
จะเต็มแล้วจะเต็มแล้วเหรอ
อืมไม้ฝาก็เราก็ไล่ไปก่อนก็ได้
เออ
ให้มันเหลือระบบไฟระบบไฟถ้าเรามีเราก็ค่อยทำถ้าไม่มีเราก็เอาไว้ก่อน
เออ โอเค เนาะเออเนาะ
มันไม่ยาก
เราส่งมากกว่าเนาะ
<laughs> เผื่อกรณีไม่มีเงินเนี่ยนะเราก็เอาไว้ก่อน
เออส่งมากกว่าพอปีใหม่เลย
อืม ก็ไฟหลอดเดียวไปก่อนก็ได้ก็อยู่ได้แล้วมันไม่ยากหรอกเราก็เอาไม้ฝาไปก่อน
อ่าโอ้โอ้เนาะโอ้ ดีดี รถไฟเพราะว่ามันแบบถ้าไม่ได้จริงๆแล้วก็พอ
ตะเกียง
ไม่มันก็หลักห้าร้อยพันก็ได้อยู่เนาะ
เทียน
ได้เดินสายไฟสักสองหลอด
เราไม่ต้องไปเซ็ตท่อแล้วก็แบบจุข้าวไง
อ่าชั่วคราว
เออจุข้าวก่อนใช่ไหมล่ะ
กรณีมีเงินมีอะไรก็เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึง
ใช่แล้ว ก็ต้องทำตามงบประมาณด้วย
ไล่
อืม
ไล่ไปทีละขั้นตอนก่อน
โอเค
พอเราเชื่อมโครงเสร็จไม้ฝาจำเป็นต้องใช้เราก็ไปซื้อไม้ฝาก่อน
อืม
โอ้โหรถพุ่มพวงมาถึงนี่เลย
โอ้มาแล้วสิโอเคครับผมก็ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ
อ่ะ คลิปนี้ก็
อ่า
ขออนุญาตแจ้งข่าว เอฟ ซี เนาะ
ครับตอนนี้ครับผม
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดงบประมาณนะที่เรามี
อ่า ครับ
อือฮึ
อยู่แล้วก็สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้
ครับผม
คือ
อือฮึ
นะ
เรามีแผน
ยังไงก็เดี๋ยวปรับเปลี่ยนกันอีกทีนึง
สำรองแล้วนะครับมีแผน
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
แก้ไขได้อยู่แต่ว่า เอฟ ซี เนาะ
โอเคเนาะก็ประมาณนั้นเนาะ
จะให้มันสวยให้เต็มที่แล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งลงคลิปนี้
ต่อไปนะครับ
อือฮึอ่าโอเคครับผม
ทิ้งไว้ก่อน
นี่นะทุกท่าน
ก็ตามที่เราคุยกันฮะคลิปนี้สวัสดีครับ
อ่า ยอดเรา